สวัสดีครับผมคลิปนี้ผมจะมาไขข้อสงสัยให้นะครับสำหรับคนที่คิดจะปลูกไผ่หรือกำลังเริ่มต้นปลูกไผ่นะครับอาจจะเห็นในหลายคลิปหลายวิดีโอที่ผมบอกว่า ไผ่เนี่ยมันสามารถให้ผลผลิตตลอดฤดูกาลได้ให้ผลผลิตนอกฤดูได้แต่มันมีแต่อยู่นะครับมันมีองค์ประกอบมีปัจจัยหลายอย่างอยู่นะไม่ใช่ว่าปลูกแล้วไม่ดูแลแล้วรอเก็บเกี่ยวผลผลิตตลอดทั้งปีอันนี้ก็ไม่เชิงนะครับให้เราสังเกตไผ่ที่อยู่ตามป่าตามเขานะแบบไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยพอหน้าฝนเราถึงจะมีหน่อไม้กินถูกไหมครับถึงจะมีหน่อไม้โผล่มาให้เราได้ไปเก็บกินแต่ว่าสำหรับคนทำสวนไผ่เนี่ยเขามีระบบมีการบังคับให้ไผ่เนี่ยออกหน่อตลอดทั้งปีไผ่เป็นพืชมหัศจรรย์ครับคือมันสามารถขยายพันธุ์ของมันเองได้ก็คือหน่อไม้นั่นเองหน่อไม้ก็คือลำไผ่ที่ออกจากตาหน่อของไผ่เพื่อจะสร้างกอขยายต่อไปเราลองสังเกตดูนะครับถ้าปลูกไผ่ไว้3ปีไม่ทำอะไรเลยเนี่ยลองนึกสภาพดูว่ากอมันจะใหญ่แค่ไหนนะครับการที่จะทำให้ไผ่ออกนอกฤดูเนี่ยเราต้องมีการแต่งกิ่งสางกอนะครับอย่างที่ผมเคยทำเป็นคลิปไปเมื่อ 2-3 วันก่อนแล้วก็มีการให้น้ำครับที่ผมให้ดูเนี่ยคือไผ่โซนที่อยู่ข้างห้วยนะ 4-5 กอจุดนี้นะผมปลูกไว้กั้นตลิ่งและมีหน่อไม้ออกตลอดทั้งปีครับถ้าน้ำห้วยลำนี้ไม่แห้ง หรือแห้งมันก็มีความชุ่มชื้นอยู่เพราะว่ารากไผ่เนี่ยสามารถดิ่งลงลึกดิ่งลงไปดูดซับน้ำจากใต้ดินได้มากกว่า3เมตรนะครับเพราะฉะนั้นไผ่ที่ปลูกไว้ข้างห้วยหรือข้างสระเนี่ยมันถึงสามารถให้หน่อได้ตลอดทั้งปีแต่มันต้องมีข้อแม้ว่าเราต้องจำกัดลำไผ่ครับเหมือนที่ผมทำนี่แหละ ก็คือในทุกๆปีเนี่ยหลังปลูก3ปีนะ ผมจะตัดลำเก่าไปใช้นะครับมันจึงทำให้กอโล่งสวยแบบนี้แบบที่เห็นนี่เลยนะครับแล้วก็มีหน่อไม้โผล่มาตลอดอันนี้ก็ตัดกินตลอดนะครับก็มีจำหน่ายบ้างนิดหน่อยจากไผ่โซนนี้เพราะว่าแปลงนี้ทั้งแปลงเนี่ยผมรื้อระบบน้ำออกตั้งแต่ปีแรกแล้วนะครับการจำกัดลำไผ่ความหมายง่ายๆก็คือเราต้องตัดลำเก่าออกตัดทุกปีไหมก็คือหลังปลูกได้3ปีลำไผ่จะเริ่มแกร่ง 3-4 ปีนะครับเราก็ตัดลำแม่ออกซะก็เหลือไว้สัก 4-5 ลำหรือ 6-7 ลำคือลำไผ่เนี่ยมันจะออกมาแต่ละรุ่นแต่ละปีทุกปีนะครับมันอายุมันจะต่างกันอยู่แล้วพอปีที่4เราก็ตัดลำข้างในออกหรือไม่ตัดก็ได้นะครับแต่เราต้องจำกัดลำไว้ตัดหน่อนะครับตัดหน่อยิ่งตัดหน่อออกยิ่งออกหน่อนะครับเหมือนกับเราตัดยอดต้นไม้นั่นแหละยิ่งตัดยอดมันก็ยิ่งให้ผลผลิตเพราะว่ามันกลัวตายไผ่ก็เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นการปลูกไผ่ถ้าจะให้ออกตลอดทั้งปีออกนอกฤดูคำว่าตลอดทั้งปีของผมไม่ได้หมายความว่าทุกเดือนนะมันก็ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของดินขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยแต่ในช่วงหน้าหนาวเนี่ยไผ่ทุกสายพันธุ์จะพักตัวนะครับ เพราะว่ากำลังเร่งสร้างลำอ่อนให้เป็นลำแก่ก็คือสารอาหารเนี่ยมันจะถูกใช้เยอะ มันก็เลยผลิตหน่อไม้ออกมาเนี่ยมันก็เลยฝ่อแห้งตายเหมือนคลิปที่ผมทำออกไปนะครับถ้ามีการให้น้ำถ้ามีการแต่งกิ่งสางกอในลักษณะนี้นะครับหมดหน้าฝนจำลองหน้าฝนใส่เข้าไปก็คือถ้ามีพื้นที่เรียบหรือเสมอกันเนี่ยสามารถสูบน้ำใส่ได้เลยหรือจะวางระบบสปริงเกอร์ก็ได้ แล้วหลังปีใหม่พศไผ่ก็จะทยอยออกหน่อมาให้เราได้ขายมาให้เราได้กินนั่นเองครับเป็นเรื่องง่ายๆผมเคยทำคลิปไผ่ปักกิ่งกอเดียวแล้วได้กินตลอดทั้งปีด้วยการวางระบบน้ำแล้วก็ให้ปุ๋ยที่ใช้กับไผ่เนี่ย มันก็แค่ไนโตรเจนครับเพราะว่าไผ่เนี่ยมันก็คือพืชตระกูลหญ้าที่จัดอยู่ในวงเดียวกันกับหญ้าไม่มีผลมีแค่หน่อไม้ก็คือแขนงออกมาโผล่ออกมาจากตาหน่อนั่นเองถ้าองค์ประกอบครบตามที่ผมว่ามาเราสามารถทำไผ่ให้ออกนอกฤดูได้หรือออกตลอดทั้งปียกเว้นบางช่วงแค่นั้นเองนะครับก็ถือว่าเป็นความรู้เสริมสำหรับคนที่ กำลังคิดจะปลูกไผ่หรือปลูกไผ่ไประยะหนึ่งจะเริ่มแต่งกิ่งสางกอตอนไหนก็สามารถย้อนดูในคลิปเก่าที่ผมทำไว้ได้นะครับผมจัดไว้เป็น playlist รวมความรู้เรื่องไผ่มากกว่า100วิดีโอมีครบทุกอย่างเลยก็เข้าไปเลือกชมกันได้ขอบคุณทุกท่านที่ตามผลงานกันมาตลอดสวัสดีครับผม